Ich bin oben.
อือฮึ
Ich bin oben.
ว้าว อะไรอีกอะ ไม่ ดอกไม้เฉยๆ เมื่อวานนี้โคเจออะไร Baby Bird ใช่ไหมลูก เมื่อวานเนี้ย Baby Vogel
Baby ที่มันตาย
เออใช่ไหมลูก Baby Vogel โทษยะ
Ja.
น่าสงสารนะเอาไปขับรถไปโรงเรียนกัน
Baby, weg, ich bin weg. Baby,
แล้วนี่โคเจอที่ไหนลูก
was?
เจอลูกนกที่ไหนลูก มันตกพื้นเหรอครับ
Ja. มันจะขึ้นคือ ที่โฟกันมันนอนอยู่ ที่ตกที่นี่ ที่ตกที่นี่
อ๋อตกอย่างเนี้ยเหรอ แล้ว
อย่า
ก็นอนอยู่เหรอ
อย่า
แล้วใครจับมันขึ้นมาลูก
นี่คือสับขึ้นมา
ไม่ใช่สับลูกจับ
นี่คือสับมันขึ้นมา
จับ <laughs> เร็วๆเร็วๆเร็วๆนี่อะไร นี่ก็ Blumen เอ้ยไม่ใช่ insect
มันตาย
insect ย่าตาย แล้วหนูจะจอดแบบนี้ตลอดเลยเหรอลูก แล้วเมื่อไหร่เราจะไปถึงอะ โอ้ยใจดำ มีการขยี้ทับอีก ไม่ดีเลย ไปไปไปอย่าไปยุ่งกับมัน มันตายแล้วยังเอาล้อไปขยี้ Guten Morgen.
Ganz schön schnell.
Ja. <laughs>